กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมตอนนี้ก็อยู่กับรายการ MILD SERVIVAL รีวิวเช่นเคยอีกแล้วนะผมก็ไม่ได้รีวิวนานแล้วผมก็จะมารีวิวอ่ากลับมารีวิวแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวอ่า Alejandro Garnacho นะผมเป็นดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ผมก็มีอ่าสองร่างนะคือร่างนี้ ร่างฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ร่างเปิดฟรีครับผมถ้าใครไม่ได้ร่างเปิดฟรีก็ไม่ต้องเสียใจนะผมแนะนำไปผมแนะนำให้ไปซื้อร่าง standard ก็ได้นะก็โหดเหมือนกัน แต่ เอ่อค่าพลังตอนนี้ถ้าผมจะไม่ผิดประมาณเก้าสิบ กว่ามั้ง ตอนนี้คือเป็นสี่ดาวแล้วนะ Garnacho เนี่ย Garnacho คือสี่ดาวแล้วนะครับก็โหดเหมือนกันนะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ ความเร็ว บอกเลยว่าอัพมาใหม่เนี่ยคือวิ่งโคตรเร็วอะ speed เก้าสิบหก แล้วก็ speed ต้นเก้าสิบแปดประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับ อ่าเรามาดูความผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างร่างนี้นะ ระหว่างร่างฤดูกาลที่แล้วกับร่างนี้ ร่างนี้น่าจะ ส่งบอลดีกว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด ส่งบอลดีกว่านิดนึง แต่ไม่ค่อยดีกว่าร่างนี้ร่างร่างเนี่ยที่ผมเปิดฟรีเนี่ย อันนี้ร่างนี้ speed จะช้าหน่อย ไม่ไม่ไม่ช้าไม่ช้าแปดไปสิบเจ็ดคือเร็วอยู่แต่ว่ามัน ช้ากว่าร่าง ร่างเปิดฟรีที่ผมเปิดได้นะครับ โอเคร่างนี้ก็จะมีสาม skill นะ แต่ว่าร่างเปิดฟรีเนี่ยร่างเนี่ยร่างล่าสุดเนี่ย จะมีอยู่ สาม skill เหมือนกันแต่ไม่มี super sub นะครับ สามารถไปอัพได้นะ ถ้าใครมี ที่อัพ มีเครื่องอัพ เข้ามาด้านในก็ตันตอนนี้ตันเก้าสิบหกนะครับผมเอาไปเล่นสิบสองเกมแล้วก็ยิงไปสิบประตูแล้วก็ห้า assist นะครับ เอาไปดูอ่า playing play style ครับผมก็เป็น prolific winger ครับผมเป็นแบ็คอ่าปีกเป็นปีก ตัดบอลแล้วก็ยิงมั้งประมาณนี้ฮะ โอเคครับก็เล่นได้ สามตำแหน่งนะแต่ตำแหน่งหลักๆก็คือปีกขวา แล้วก็เอ้ยปีกซ้ายแล้วก็ปีกซ้ายต่ำนะฮะ แล้วมาดูค่าพลังด้านในครับผมก็อันนี้คือธรรมดานะ ถ้า แบบไม่ได้ boost อะไรก็ตันเก้าสิบสามนะครับก็ค่าพลังประมาณนี้ แต่ว่าถ้า boost ก็ตันเก้าสิบหกนะฮะ แล้วมาดูค่าพลังด้านในมันก็จะ เวลาตันมันก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยส่งก็ส่งเจ็ดสิบก็ถือว่าอัปเกรดมานะครับก็เริ่มส่งได้แล้วนะฮะ ก็จบสกอร์เจ็ดสิบเจ็ด ก็เริ่มคมแล้วเริ่มคมแล้ว แต่ผมชอบก็คือว่า speed โอ้โหมอเตอร์ไซค์ติดเทอร์โบ ไม่มีใครตามทันนะผมวิ่งโคตรเร็วอะแล้วก็พลิ้วด้วย เออร่าง standard ก็พลิ้วเหมือนกัน เร็วเร็วกว่าด้วย ถ้าใครไม่มีคือไม่ต้องเสียใจนะ ไปซื้อร่าง standard มาเล่นได้นะครับผม เอามาดู stamina ผมก็แปดสิบนะ balance เก้าสิบสามอะ อืม ยิงเท้าที่ไม่ถนัดนะ ก็เยี่ยม โคตรโคตร ก็ดีอ่ะ ถ้าผมเปิดถ้าถ้าใครเปิดได้คือโคตรดีอ่ะ ผมเด็กมันอยู่ด้วยผมแบบโคตรแบบ ผมน้ำตาจะไหลอ่ะอือ อ่า skill ก็มีสาม skill นะครับ ก็สามารถไปเพิ่มได้นะครับ เอ่อข้อเสียก็คือตามสไตล์ปีกอะปีกก็จะ ก็บางหน่อย ของเรื่องนี้คือมันบางอยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่ใช่พวกเล่นรับอะไรประมาณนี้ก็บางก็อาจจะทำใจหน่อยครับผม ถ้าใครเล่น skill เก่งก็พลิ้วครับผม อืม แค่นั้นแหละ พลิ้ว เฮ้ยผมมีสี่ skill ผมเพิ่มเล่นดีกว่านะ มาดูว่าผมจะได้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาซ้าย curler เนสใส่ก้อยฮะผมได้ใส่ก้อย เอออะไรนี่ first time shot ยิงบอลแรกเหรอ ใช่ไหม เออ โอ้ส่งบอลแรก อันนี้ส่งบอลแรก อ้าวซ้ำโอเคนะครับ ก็ผมได้มาเพิ่มสาม skill นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู